สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตีแผ่ยายขอเงินที่ศาลายาลืมมีเงินเก็บกว่า 5 ล้านขอจนรวยกว่าคนให้ชาวเน็ตร่วมตีแผ่คุณยายขอเงินที่ศาลายาจังหวัดนครปฐมที่จริงมีเงินกว่า 5 ล้านแต่ยังออกมาเดินขอเงินคนอื่นบางก็บอกว่าคุณยายอาศัยอยู่ทาวน์เฮาส์หรูลูกหลานไปทำงานที่อื่นหมดหลายๆคนเคยโดนคุณยายขอเงินแต่พอให้ก็ขอเพิ่มบางคนไม่ให้ก็กลับถูกคุณยายด่าเหตุผลที่ขอก็สารพัดบางคนยายขอค่าไฟบางคนยายขอค่ารถหลายๆคนบอกเจอยายตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยเริ่มจากสาวที่เคยถูกคุณยายขอเงินเมื่อไม่นานมานี้มาโพสต์ว่าเจอคุณยายอีกครั้งที่จุดเดิมและคุณยายก็ได้เข้ามาขอเงินเธอด้วยเหตุผลเดิมเพราะคงจำเธอไม่ได้เขาว่ายายมีเงินฝากเยอะแต่ยายยังเดินขออยู่ศาลายานครปฐมหลังจากโพสต์ก่อนล่าสุดวันนี้เจอคุณยายอีกแล้วที่ป้ายรถเมล์หน้าการไฟฟ้าแต่สงสัยคราวนี้คงจำเราไม่ได้ยายบอกว่าจะไปจ่ายค่าไฟไม่มีตังค์หนูช่วยยายหน่อยได้ไหมลูกเราเลยตอบไปว่าไม่มีค่ะพร้อมกับส่ายหัวให้ถ้าไม่รู้เหมือนคราวก่อนคงช่วยคุณยายแหละคุณยายเลยพูดเหมือนพึมพำอะไรสักอย่างมั้งได้ยินไม่ชัดยืนรอรถ84กมาคุณยายโบกรถไม่รับ547มาคุณยายโบกรถไม่รับ124มาคุณยายโบกไม่รับเห็นคุณยายเดินวนอยู่พักหนึ่งล่าสุด84กมาแล้วรับคุณยายขึ้นรถไปวันนี้ตอน 15:40 น.แดดยังร้อนๆนะคะมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนที่พอจะเข้าไปตักเตือนคุณยายหรือพูดคุยกับลูกหลานคุณยายไม่ให้คุณยายมาทำแบบนี้ได้บ้างถามแบบไม่รู้นะคะคือยังไงคุณยายก็แก่มากแล้วมาเดินขอเงินตามถนนอยู่แบบนี้เสี่ยงค่ะไหนจะโควิดอีกคุณยายใส่แมสใต้คางไม่ยอมดึงขึ้นมาปิดจมูกให้เรียบร้อยเลยชาวเน็ตเข้ามาร่วมให้ข้อมูลบอกว่าบ้านยายแกอยู่หมู่บ้านเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นราคาประมาณ 3-4 ล้านอยู่คนเดียวครับข่าวว่าลูกๆไปทำงานที่อื่นหมดพยายามคอยแวะเวียนไปเผื่อเจอญาติจะได้ช่วยแจ้งยายเลิกพฤติกรรมนี้ครับเจอยายแกที่ธนาคารจะมาขอรับเงินเยียวยาธนาคารไม่ให้เพราะแกมีบัญชีเงินฝาก5 ล้านตามที่พนักงานธนาคารแจ้งนะครับเคยโดนยายขอตังหน้าตลาดศาลายาตั้งแต่สมัยเรียนแกบอกไม่มีตังค่ารถไปอนุสาวรีย์พอไม่ให้แกก็จะด่าปัจจุบันเรียนจบมาหลายปีแล้วยายยังไปไม่ถึงอนุสาวรีย์เลยบรรดารถเมล์รู้สรรพคุณแกหมดแล้วล่ะค่ะยกเว้นคนที่มาใหม่มีอีกท่านเคยบอกว่าโดนคุณยายคนนี้หลอกตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยตอนนั้นเจอยายแกที่ป้ายรถเมล์โลตัสปิ่นเกล้าไม่คิดว่ายายแกจะมาแถวบ้านแอบตกใจนะคะตอนนั้นยายทำทีมาชมเราว่าสวยจังอย่างนั้นอย่างนี้ชวนคุยบลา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 พอจะมีให้ยายสัก20ไหมลูกยายจะไปหาลูกแถวนนทบุรีไม่มีค่ารถเราก็ให้เพราะสงสารพอให้ปุ๊บขอเพิ่มอีกจ้า เราก็ช่วยได้แค่นี้ นางก็แอบงึมงำงึมงำด่าเราสักแป๊บค่ะคุณ โบกรถฟรีไปต่อหน้าต่อตา และสายนั้นไม่ได้ไปนนทบุรี โอเค ยายเลิศเคยเจอยายค่ะ โทษนะ ยายขอเก่งมากแต่เราก็ให้นะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ